ช่วยงานราชการได้อย่างดีเลยนะ ผม ภูมิใจมากเลยกับคนไทยนะนะครับนี่ขนาดอยู่ NASA นะกลับมาเจอผมว่าน่าจะอยู่ NASA ด้วยกันนะนะ
ครับอาจารย์
เป็นอะไรที่ made in Thailand ใช่ไหม
ครับ
made in Thailand แล้วก็เป็นเจ้าผมว่าชั้นนำละ การเกษตรเปลี่ยนไปเรื่องภัยพิบัติจะเปลี่ยนไปก็อยากให้ ผู้ที่ได้ยินชื่อเสียงของ NAcDrone เนี่ยเจอแล้วนี่หัวใจเขาจิตอาสามากนะคนคนนี้ เขาออกไปช่วยผู้คนมากมายนะเขาไม่ได้ ทำธุรกิจเปล่าวะเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะเหมือนที่มันเกิดมาเพื่อคนอื่นนะคนนี้นะ
เขาบอกยิ่งยิ่งให้ยิ่งได้ครับอาจารย์
ครับ นี่ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้
ก็ขออวยพรนะให้ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญนะ
ครับ ครับ
ทั้งครอบครัวบริวารลูกน้องและเพื่อนๆทั้งหมดด้วยสาธุ